โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อก้องมานานขอคนพานนักเลง ข้างเห็น
โอเคไหมหลวงตา
เป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม
ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมอง เพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง
นะครับวันนี้มาส่ง mix นะครับเป็น power mix นะครับ PROPLUS นะครับมินิ 8A นะครับตัวไมค์8ช่อง Bluetooth USB Effect นะจ๊ะ นะครับตอนนี้ก็ขับอยู่ตู้ 12 นิ้ว 4 ดอกนะครับเป็นตู้ประกอบใส่ดอก Pureaudio นะครับ E 3 0 S นะจ๊ะตัวนี้ network พร้อมนะครับเสียงใสเลยนะครับเสียงดีนะจ๊ะเอฟเฟกด้วยนะครับราคาไม่แพงนะครับตอนนี้เราอยู่วัดมอนนะครับหรือวัดสังโศก ของด่านสมุทรปราการนี้ของเรานี่เองนะจ๊ะสนใจติดต่อได้นะครับสวัสดีครับ